สวัสดีครับพบกับตาภูพาลุยพาทำนะครับวันนี้ตาภูพามา ที่มาพบกับเกษตร ไอดอลเกษตรของตาภูนะครับ คือลุงเกษตรนะครับ วันนี้ลุงเกษตรเขาจะมาตอนกิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝรั่งไส้แดงยุคใหม่ครับยุคใหม่ครับผมแบบ ออกรากดีแล้ว เขาว่าการขนส่งอะไรมันไวและง่ายครับและถูกครับผม สวัสดีครับนี่นะครับ
อ่า ครับสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ลุงเกษตรก็ ตอนกิ่งฝรั่งไส้แดงเมื่อก่อนเนี้ยนะฮะตอนกิ่งใหญ่ๆเลย
อืม
ตอนกิ่งใหญ่ๆเดี๋ยวนี้พอจะออกรากก็นาน
ครับผม
การขนส่งก็ยากการบรรจุภัณฑ์ที่จะส่งให้ลูกค้าก็ยากน้ำหนักเยอะ
อืม อืม อืม
และข้อสำคัญราคาก็จะดูว่าสูง
ฮะ
ลูกค้าทางเลือกที่มีเงินน้อยๆก็อยากจะซื้อไว้ปลูกก็โอกาส น้อย
ครับ
แต่ว่าวันนี้ตอนตุ้มเล็กๆเนี่ยตุ้มแค่นี้
ครับ
นะตุ้มแค่นี้ตอนเล็กๆเลยจากกิ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
และ อ๋อ
เลือกกิ่งที่ว่ากิ่งเล็กที่ว่ายอดอ่อนๆอย่างเงี้ยผลพบว่าจะทำให้การเจริญเติบโตดีมากเลยหลังจากที่ลูกค้าเอาไปปลูกแล้วเขาเรียก
อืม
มันจะโตแบบพรวดพรวดพรวด
อืม
โตแบบพุ่งทะลึ่งโตเลยอ่ะ
แล้วการตอนของลุงทำไงบ้างผม
เริ่มการจากการที่เรากว้านเอาเปลือกออกนี้นะแล้วก็ขูดนะเนี่ยนี่คือมีดตอนที่
อืม อ่า
คิดออกแบบทำขึ้นมาเอง
อ๋อนี่ทำเองด้วย
นี่ทำเอง
อ๋อ
อันนี้กว้านนะกว้านเสร็จเอาเปลือกออกแล้วก็ขูดเนี่ยแล้วก็มีส่วนขูด
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยขูดโดยรอบเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีน้ำยาเร่งรากเนี่ย
ครับผม
น้ำยาเร่งรากไม่โกหกก็ใช้ M100 เครื่องดื่มชูกำลัง
ฮะ
นะแค่นี้ง่ายๆเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ก่อนที่จะทานน้ำยาเร่งรากก็มีเทคนิคนิดหนึ่งกรีดเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกกรีดเพื่อเพิ่มการออกรากเพื่อให้น้ำยาเร่งรากซึมเข้าไป
อืมอ๋อ
กรีดเสร็จนะหลังจากเราขูดเสร็จแล้วก็กรีด ทา
อ๋อ
เนี่ยน้ำยาเร่งรากใช่ไหมคือ
ครับผม
M100 เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยไม่เอ่ยชื่อหรอกเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย
อืม ครับผม
ทาเข้าไปแล้วมันก็ซึม
ไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะ
ใช่ใช่ซึมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่คือตุ้มขนาดเล็กคือขุยมะพร้าวเราแช่น้ำก่อนคืนนึง
<laughs> ครับผม
เช้ามาก็มาอัดถุงน้ำจิ้มขนาดเล็กแล้วก็ผ่ากลางแล้วก็แบะเนี่ย
อืม
แบะออกแบะออกอย่างนี้นะครับนี่แบะออก
อืมอืม
นี่แบะออกเนี่ย
อืม
คือเราแช่น้ำนะแช่น้ำแล้วก็มาแบะนี่แล้วก็ใช้เชือก พัน เนี่ย ง่ายๆเลย เนี่ย พอแบะออกเนี่ยนะเราก็จะแบะเนี่ยประมาณนี้แล้วก็หุ้มเทคนิคง่ายๆเดี๋ยวไม่ปิดบังนะครับก็คือว่า ให้เอาส่วนที่กว้านด้านบนที่ทาน้ำยาเร่งรากอยู่ตรงกึ่งกลางของตุ้มนะ แล้วก็กดมาไปพวกนี้กดตรงข้อตรงนี้นิดนึงครับที่เราทาน้ำยาเร่งรากแล้วก็หุ้มลงไป
ครับ
การพันเราจะต้องพันข้างล่างก่อน
ฮะ
ไม่ใช่พันข้างบนก่อนนะครับเป็นเทคนิคไม่ปิดบัง พันข้างล่างก่อนแล้วก็ดึงให้แน่นควรจะมีเชือกเหลือไว้ไม่ต้องประหยัดเชือก
ครับผม
นะเพื่อจะได้มีกำลังดึง
ฮะ
เนี่ยแล้วก็เป็นเงื่อนกระตุกปุ๊บ
อืม
นะแล้วก็อันต่อไปแล้วก็บีบนะเนี่ยเขาเรียกบีบออกมาแล้วก็ก่อนที่จะหั่นเชือกเนี่ย แล้วก็ดึง ดึงให้แป้วเห็นไหมมันจะแป้วลงไปเลย
อืม
แป้วลงไปแล้วก็พันเงื่อนกระตุกทำไมต้องเงื่อนกระตุกเพราะว่า เวลาเราไปใช้เสร็จตรงเนี้ยเราก็สามารถดึงเงื่อนออกมาแล้วก็ยังใช้เชือกนี้ได้อีก
อืม
ประหยัดอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ใช้ครั้งเดียวนะ
โอ้สุดยอด
นี่ครับเนี่ยก็กลายเป็น ตุ้มตอนขนาดเล็กกับกิ่งกระทัดรัด
ครับผม
ราคาแบบย่อมเยา
ครับผม
กิ่งพันธุ์แท้ฝรั่งไส้แดงหงซินปาล่าของลุงเกษตรครับจัดส่งทั่วไทยทั่วประเทศเลยนะครับ
กี่วันต่อมาครับผม
โอ้นี่ครับหลังจากที่เราตอนแล้วเนี่ยนะฮะก็ประมาณ45วัน
โอ้โห
30-45 วัน1 เดือนถึง1 เดือนครึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
อืม
ก็จะมีรากประมาณนี้เนี่ย
ครับผม
คือที่เรามองลักษณะว่ารากออกมาอย่างเงี้ยเราตัดได้เลย
ครับผม
นะตัดได้เลยเห็นไหมฮะเนี่ยตัดได้เลยอย่างที่บอกว่าการที่จะดึงเชือกมาใช้เนี่ยเราก็เวลาจะทำใส่ถุงหรือใส่กระถางแค่ดึงเชือกออกมาเป็นเงื่อนกระตุกนะ
อืม
เราก็สามารถมีเชือกใช้ได้ต่อ
อืม
นี่คือการไม่ได้ใช้ครั้งเดียวเนี่ย
อืม
เราจะทำการทำใส่กระถางหรือทำใส่ถุง พร้อมให้ลูกค้าเสร็จเลยครับเนี่ยครับเนี่ย
สุดยอดครับผม นี่วันนี้ตะภูก็ขอบคุณลุงเกษตรนะครับ ลุงเกษตร มีช่อง YouTube นะครับช่องอะไรครับผม
ครับก็ฝากด้วยนะครับลุงเกษตรมีช่อง YouTube ของตัวเองก็คือช่องลุงเกษตรครับพิมพ์คำว่าลุงเกษตรนะค้นหาแล้วพิมพ์คำว่าลุงเกษตรในช่อง
พิมพ์
YouTube นะครับ
ก็จะมีเรื่องเคล็ดลับการปลูกฝรั่ง
เคล็ดลับการปลูกฝรั่งแล้วก็ปลูกผักอะไรต่างๆการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงการตอนมะละกอการอะไรเคล็ดลับดีๆด้านสาระด้านการเกษตรของลุงเกษตรที่ทำเอง
ปลูกผัก อืม ครับ
ไว้ได้เรียนกันครับ
แล้ว อยากซื้อกิ่งพันธุ์ติดต่อที่ไหน
อ๋อติดต่อมาได้เลยนะครับกิ่งพันธุ์แท้ฝรั่งไส้แดงหงซินปาล่านะครับตรงนี้นะครับก็ติดต่อได้เบอร์โทรเบอร์นี้นะฮะ 0928647963 ครับ
สุดยอดครับ
นะครับ
ก็ไปแล้วครับใครอยาก รู้วิธีเคล็ดลับดีๆไปติดตามที่ช่องลุงเกษตรได้เลยนะครับ
ครับครับ
วันนี้ตะภูไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ